ดูที่ดูซิเขาทำอะไรนะ
นอนดีกว่า
พ่อหันไปใกล้ๆแล้วน่ะ โอ้ย โอ้ยกระแทก โอ้ย
พอแล้วเหนื่อยเหนื่อยพอแล้วลูก
โอ้ย กระแทกหลัง อ้วนไปจัดการพ่อเร็ว ไป อืม จัดการเลยไป
ไปทำไปตำนี่กินทำไมอยากกิน
แป๊บนึง จ้าอีกเขาบอกจ้าอีกพ่อ จ้าอีกหน่อย โอ้ย เดี๋ยวอ้วก จุงดีๆ เดี๋ยวหัวทิ่ม ไปไหนอะ จัดการเลย